ยังอยู่กันที่ความเคลื่อนไหวซีเกมนะครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยให้กำลังใจนักปั่นประเภทลู่ทีมชาติไทยขณะที่ทางจายอังสุธาสาวิทมั่นใจจะคว้าเหรียญทองได้ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่สนามกีฬาเวโรโดรมพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้กำลังใจและชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาจักรยานประเภทลู่ทีมชาติไทย นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวว่าวันนี้ได้ชี้แจงเรื่องเบี้ยเลี้ยงโรงแรมที่พักในช่วงเก็บตัวและช่วงของการแข่งขันรวมถึงเงินอัดฉีดที่ทางรัฐบาลได้เพิ่มให้กับนักกีฬาโดยเหรียญทองจะได้ ห้าแสน บาทเหรียญเงิน สามแสน บาทและเหรียญทองแดง สองแสน บาท และโค้ชจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลของนักกีฬาแต่ยังเป็นอัตราเดิมไม่ให้อัตราใหม่นะครับชี้แจงให้เข้าใจโปร่งใส และมาให้กำลังใจหลังจากไปเยี่ยมประเภทถนนเสือภูเขา บี เอ็ม เอ็กซ์ และลู่เป็นประเภทสุดท้าย ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของนักกีฬาก็คือเรื่องของอุปกรณ์โดยทางสมาคมกีฬาจักรยานเร่งแก้ปัญหาโดยด่วนให้ทีมงานเดินทางไปไต้หวันสั่งซื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้เพื่อเป็น เพื่อมาเสริมให้กับนักกีฬาทุกคนต้องมีอุปกรณ์ใหม่และดีที่สุดลงสนามสู้กับคู่แข่ง นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวอีกว่าสมาคมกีฬาจักรยานเตรียมพร้อมทุกอย่างให้นักกีฬาสู้ให้เต็มที่รอประกาศรายชื่อนักกีฬาอย่างเป็นทางการส่วนความหวังยังยืนยันครับที่หกเหรียญทองเหมือนที่เคยประกาศเอาไว้ครับ
ต่อไปก็จะเฝ้าดู ในการตัดตัวสุดท้าย ตอนนี้ก็มีตัวอยู่ในใจแล้ว แล้วเขาก็จะเทสครั้งสุดท้ายก่อนที่จะประกาศรายชื่อนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้มาดูแลมาให้กำลังใจนักกีฬา ส่วนความหวังที่น้องๆอาจจะถาม ก็คงเป็นไปตามเดิมนะครับ ก็ยังต่ำหกเหรียญนะครับ ถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่นักกีฬาเขาทุ่มเท แล้วเขาพยายามจะทำให้มากที่สุด ขอแรงใจจากพี่น้องประชาชน ตอนนี้เราได้ออกคลิป แล้วก็ออก TikTok นักกีฬาลู่มีใครลงบ้าง ลงประเภทอะไร แข่งเมื่อไหร่ยังไง ท่านเข้ามาให้กำลังใจนักกีฬา นะครับ ทางโซเชียลมีเดีย เสือภูเขาก็มี ใครลงประเภทอะไรยังไง downhill ใครลง Eliminator ใครลง บี เอ็ม เอ็กซ์ ใครลง ขอแรงใจท่านส่งไลค์เข้าไปเยอะๆนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจแก่นักกีฬา ที่จะได้ดูว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ให้ความสนใจอย่างไงนะครับ
ขณะที่ทางใจอังสุธาสาวิทครับน่องเหล็กทีมชาติไทยตัวเต็งเหรียญทองของไทยครับก็ออกมากล่าวว่าเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่สนามกีฬาเวโรโดรมจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพร่างกายพร้อมเต็มที่ครับเตรียมตัวมาดีครับและมั่นใจซีเกมส์ครั้งนี้จะคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยตามเป้าที่วางเอาไว้สำหรับการแข่งขันกีฬาจักรยานในซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสามเนี่ยชิงเหรียญทั้งหมดสิบเจ็ดเหรียญทองซึ่งจักรยานประเภทลู่เนี่ยแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ชิงชัยกันห้าเหรียญทองครับ